จอดตรงนี้ก่อนแล้วเว้ย
ฝูงบินต่ำ ฝูงบินต่ำ
นี่ไง RPG สวย โอ้ยยิงไม่เล่นด้วยนี่จะยิงตรงมันเลย
เฮ้ยอย่าบินห่างฝูงมากเลยเดี๋ยวโดน
จริง
มาไม่มีใครช่วยนะเนี่ย
เราว่าเราจะโดน ไป สอง
น้ำมันบ้างมี น้ำมันเยอะนะ
บวกเลยครับไม่ต้องเล่นทางปืนกลRPG พอ
รวมมันพี่ไม่แยก แยกให้ รอ
หาน้ำมันอยู่นะ
บวก
น้ำมันกับยาไม่มีเลย
เดี๋ยวเราลงตรงนี้ได้พา
Marked a location.
เฮ้ยมีฮอมีฮอมีฮอซ้ายมือมีฮอซ้ายมือ
Watch out!
มองเห็นไหม
กูจัดให้เองไอสัตว์มา
ลงดิพี่เอาดิเอาดิเอาดิ โอ้ย
ไป
โอ้ยเชี่ยเชี่ย บินให้กูยิงได้หน่อยไอ้โบ้ไอ้ชิบหาย มึงโอ้โหมึงหันหลังให้มันอย่างเดียวเลยไอ้เชี่ยกูยิงไม่ได้เฮ้ย
ถนนมาแล้ว
มึงหันหน้าใส่มันเลยมึงหันหน้าใส่มัน ไอ้โบ้มึงหันหน้าใส่มันดิกูยิงไม่ได้ เฮ้ย
อยู่บ้านไหนวะ
มึงลงทำไมกูยิงไม่ไอ้เชี่ยมึงขึ้นดิขึ้น
อยู่บ้านไหน มาหน่อย
กูโอ้โหพลขับ
Watch out!
ชนแม่งเลยไอ้ฮอเล็ก
กูซ่อมให้กูซ่อมให้กูซ่อมให้
เฮ้ยมีฮอข้างบน
ขึ้นอีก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  ขึ้นอีก ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยไอ้กูหงุดหงิดว่ะเฮ้ย เฮ้ยหอชนกันไอ้เหี้ย เฮ้ย มีไซ เอ้ย แม่งเอ้ย สมมติ มึงทำไมบินต่ำกว่ามันจังวะ เฮ้ย
ไม่มีล็อกเป้าเฉยๆหรอกนี่ไงมึง ชนแม่งเลย
มา ชนละชนละชนละหนึ่งชนละหนึ่ง
ชนแม่งเลย
ไปแล้วไปแล้วมัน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 ไปแล้ว
โดดลงโดดลง
หัวหัวบินหัวบิน
มาเดี๋ยววะ
อย่ามาล็อกเป้ากูนะเว้ย
กูขึ้นนั่งจับเก็ตลิงก์เลย
ฮอเกือบแตก
สวย
พังยัง โอ้
กันระเบิด
ป้อม
มา
ใช้ป่ะให้ใช้ป่ะ
ขึ้น
ใช้ดิ
อ้าวเฮ้ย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  เห็นลำบากเลยเฮ้ย เน้น เน้นมาเอาออกคนละคันกันเลยใช่ไหม ยังไง
สะพานดัก
นะ
สะพานดักว่าวะนะสะพาน
เออเห็นรถเห็นรถเห็นรถรถถังพี่รถถังรถ
เฮ้ยมันระเบิด
เอาถอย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  ถอย ไอ้เหี้ยรถเลย ตัวเดียวตัว
รถระเบิดรถระเบิด
เทพเทพ ที่ไฟต้าไหนยิงไฟต้า ไฟต้า
เอาดิกูขับฮอถอยหลังให้ดูเลยอ่ะ เอาดิ
ตรงไหน
ตรงไหนพี่
นู่นนู่นนู่นตรงนู้น
ล่างกลับที่แยกล่างครับ
ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น นู่นนู่น
เห็นแล้วเห็นแล้วคนมันอ่ะ
Marked a location.
เฮ้ยขอปืนสี่นัดขอปืนสี่นัดดิ
มีคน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 
มีคนหลังคาหลังคาหลังคามีคน
คนมีคน
ไอ้โบ้ขับใส่เลยพี่ยิงเองขับใส่เลย
โอ้ใส่เลยพี่ใส่เลย
ใส่เลย
เอาเลยเอา
มึงหันหัวให้กูยิงได้นี่
มันล็อกเป้าอ่ะ เหี้ยมันล็อกเป้า
พี่มีที่ซ่อมอยู่ไม่ต้องกลัว
เอาดิเอาดิรอเลยเนี่ย
มันไม่โผล่เดี๋ยวมันจะขึ้นหอ
เนี่ยตรงนี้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 ดิ
Watch out!
ดิ
มึงใส่โอ้โหไอ้เหี้ยกูหันเป้าไม่ได้
โอ้ไม่ขับง่ายๆนะพี่
เฮ้ย เน้นขับลงเลยเน้น
ยิงหอแม่งไอ้สัส
พี่ลงลงลง ลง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 ถูกไหม
ลงแม่งไอ้เหี้ย
หลบแบบเทพเว้ยไม่โดนเว้ย
ผมตรงผมพี่ตรงผม
Watch out!
อ่า
อ้าว
แค่น้อง
อีตา เจอละที่นี่ น้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่ง
อืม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 มึงยิงเนนกูใช่ไหม
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงบนหัวพี่นี่
อืม อืมอืม
พี่เติ้ลก่อนช่วยพี่เติ้ลก่อน อะไรหนึ่ง
บนหัวพี่บนหัวพี่
เฮ้ยเจอหน้าผมอะ
บนหัวพี่
ไปยังชุบยังชุบยัง
บนหัวพี่เฮ้ย
เดี๋ยว
ลวงแล้ว
โอเคพี่โอเค
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ทำยาก่อนแป๊บนึง
นี่
น้องหนึ่ง
บนหัวพี่นะ
นั่นแหละพี่น้องหนึ่งแล้ว ตา
ยังมีอีกเหรอ
ดิว
อืม ตึกนี้
มีเสียงเท้าหลุดอะแบบนี้
ตึกนี้
ตรงไหนวะ
รถมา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 
มีอีกมีอีก
เอาหมดที่
ก็มาดิ
ไม่หมดไม่หมด
เฮ้ยหน้าผม
ขึ้นมาแล้ว
เจ็บหนักเจ็บหนัก
ไอ้โบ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 ฝั่งนี้โบ
พี่ตรงนี้มีตรงนี้มีด้วย
ตรงไหนตรงไหน
เย้
พี่ตรงนี้ก็มีคนละเอง หลังบ้านผมนู้น
ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
ข้างบนข้างบนข้างบน
ดูแล้วพี่ดูแล้วแป๊บนึงแป๊บนึง
ไอ้โบข้างบน
เสาร์นี้มันชุบได้นะเก็บชุบไปหน่อย
หน้ามีหน้ามาละ
โอ้มึงเล่นใส่สโคปบอกจริงเลยข้างบนนู่นน่ะข้างบนตึกสูงเลยอีกตัวหนึ่ง ชุดขาว เอาบอมหกลูกยิงเลย
พี่มอนเกียร์ดีก่อน
ขึ้นพร้อมกันขึ้นพร้อมกัน
เออ เชี่ยเชี่ยอ้อมยิงใส่พี่
เออเอา
ไอสัตว์เอ้ยบอม
ขอบผิดเออ ไหนวะ
มาละไอ้โบโบมาละ
ข้างหน้ามึง
เฮ้ย เจ็บหนักเจ็บหนัก
หลบข้างล่างนี่ก่อน
กดไหนวะ มาที่ว่า คือเปิดมันพยายามมันพยายามมันพยายามอยู่
โอ้ยมึงสโมกมันมองไม่เห็นอยู่
พยายามอยู่
มาละ ตาย
อุ้ยเหี้ย
แม่งยัดสโมกเลย
มึงเหลือทำเส้นตีนเลย
บอมใส่แม่งเลย
เออ
ไอ้เหี้ยเก็บชุบโบ
เก็บการ์ดเก็บการ์ดไปชุบ
ชุบได้เสาหนึ่งพอดีเลยทุกคนเก็บให้ได้ทุกคนแล้วไปชุบทีเดียว ของ
ผมไม่ได้
ไอโบ ไอโบไปเก็บของพี่ข้างบนนู่น30
อ้าว
วิ
ข้างบนข้างบนข้างบนสุดเลยวิ่งขึ้นไปเดี๋ยวขวา ไปวิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นไป
วะ วะ
ขึ้นขึ้นขึ้นบันได
เออนั่นแหละ
นี่อย่างเนี้ย
ไปไปไปลงไปชุบลงไปชุบ
ไปไปชุบโดดไปชุบเลยตรงนี้
เฮ้ยคนยิง
เชี่ยมยิงมายิงมามึงโดดลงไปโดดลงไปเลย
ไอ้พ่อ
ไปยืนชิดๆกำแพงฝั่งนู้น
ผมหวังหมู่บ้าน โอ้ผมหวังหมู่บ้าน
มึงไม่ต้องสโมกเลย
พี่
เออนี่ชุบเลย
โอ้แป๊บนึงฮัลโหลพี่อยู่ไหม
อยู่แล้ว
โอเค ส่งแล้ว
บ๊ายบายพี่เติ้ล
ไม่ได้
เนนอดคนเดียว เก็บของเนนไม่ทัน มาของมาพร้อมไปเก็บศพกูเดิม
เฮ้ยมันยิงอยู่ตรงก้อนหินนู่นน่ะ
ถ้าระเบิด ยาก ปืนนะจ๊ะ ปืนสีนักต้องหาเอง สองตัวพี่
มึงมาขับฮอให้กูเดี๋ยวกูไปถล่มแม่งเองไอ้โบ้มึงมาขับฮอให้กู
เดี๋ยวก่อน อยากจะใช้อันนี้
นี่อยู่บ้านนี้
มาขับฮอใหญ่ให้กูนี่เดี๋ยวกูไปถล่มมันเอง
อุ้ยเฉียดหัว
ไป
ตรงไหนพี่ตรงไหนมาหน่อย
นี่ไงบ้านนี้เลย
เฮ้ยเหี้ยมันล็อก <laughs>
โดนพี่โดน เหี้ย โดดโดดดีกว่า
น็อกหนึ่ง
สวยตัวเดียว
มึงเล่นนอนงี้เลยเหรอ
เชี่ยขึ้นบินก็ไม่ได้ สัตว์เอ้ย
เล่นนอนงี้เลยใช่ไหมตายหนึ่ง
ซ่อมฮอแป๊บ
2 นาทีผมจะจบละอ้าว
เออ
ตายหมดละ
อ่ะ แล้วกูมาซ่อมทำต้นตีนอะไรเนี่ย เฮ้ยกูรู้แล้วกูรู้แล้ว กูรู้ <laughs> ขับเล่นดีกว่า